สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน 2568 คุณตุลจะเป็นยังไง ถ้าคุณตุลทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะ จะได้แม่นยำมากๆเลยนะจ๊ะ คุณตุลเพื่อนตุลของพิมพ์จะบอกว่าเพื่อนเนี่ยนะไม่ค่อยว่างเลยอ่ะเพื่อนเนี่ยงานแน่นตลอดเลยแน่นตั้งแต่มกราแล้วเนี่ยเพื่อนนะมาจนถึงพฤศจิกายนเนี่ยนะเพื่อนยังแน่นอยู่เลยเพื่อนเนี่ยชุมทุกวันเลยทำงานทุกวันเรียกได้เลยว่าเพื่อนนี่ก็มีการทำงานที่คึกคักแล้วก็ครื้นเครงเป็นพิเศษจนตอนนี้นะทุกอย่างมันจะดูโครงเครงแล้ว <laughs> สุขภาพเพื่อนนั่นแหละนะเป็นห่วงมากเลยนะคะคุณตุลนะเพราะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกาด้วยเป็นเดือนการเงินที่การเงินเป็นเกษตรพิมพ์เคยบอกเพื่อนแล้วเพื่อนตุลว่าประตูสุดท้ายที่จะเปิดในปีนี้สำหรับเพื่อนตุลของพิมพ์ ก็คือประตูแห่งการเงิน ซึ่งประตูเนี้ยได้เปิดตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วเพื่อนเดือนนี้นะเป็นเดือนที่เพื่อนเนี่ยต้องรอรับได้เลยแล้วการเงินเป็นเกษตรตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับของเพื่อนเลยนะพูดเรื่องเงินก่อนเลยว่าเรื่องการเงินการทองคาดหวังได้ จะลงทุนจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินถ้าคุณเช็คข้อมูลที่ดีศึกษาดีๆรู้จริงคุณได้จริง อย่าพร่ำเพรื่อนะรู้จริงได้จริงนะ จังหวะทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้การเงินคือเยี่ยมหมดเลยแล้วที่สำคัญนะใครที่มีในเรื่องการเงินที่สัมพันธ์กับผู้อื่นเช่นอาจจะมีลูกหนี้มีเจ้าหนี้มีอะไรก็แล้วแต่ ตัวคุณเองอ่ะมีการติดต่อการคุยการติดตามได้หมดทุกอย่างถึงแม้ว่าอาจจะได้รับคำตอบที่รู้สึกว่าดีมั่งไม่ดีมั่งแน่นอนค่ะติดตามไว้ก่อนคุณจะได้รับในไม่ช้าแน่นอนอย่าห่างหายในเรื่องนี้พิมเตือนนะเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ประตูแห่งการเงินเปิดแล้วปัญหาเก่าที่เรามีเราจะสะสางได้ส่วนใหม่แล้วก็เราเดินต่อได้แต่เราต้องรู้จริงอย่าประมาทเลินเล่อเด็ดขาดนะคะเริ่มกันเลยค่ะในวันที่ 4 พฤศจิกายนเลย ดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของเพื่อนเดินเข้ามาอยู่ในบ้านของเพื่อนแล้วนี่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะอยู่วินาศมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมพอเข้าวันที่4พฤศจิกายนดาวพระศุกร์เนี่ยเดินเข้ามาทับตัวเพื่อนได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเพื่อนกลับบ้านแล้วก็รู้สึกถึงความสบายอกสบายใจเวลาคนเรากลับบ้านนะบ้านเราเองเนี่ยจะกินตรงไหนนอนตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงโอ้โหอากาศมันดีเหลือเกินเวลากลับบ้านเนี่ยรู้สึกสบายตัวสบายใจจะทำอะไรยังไงก็ได้รู้สึกเป็นบ้านของเราเองเนี่ยความรู้สึกนั้นก็เหมือนกับดาวดวงนี้ละค่ะได้กลับมาแล้วก็รู้สึก happy ending เห็นไหม แต่พระศุกร์อีกขาหนึ่งเขาเป็นดาวมรณะเข้ามาทับตนุเนี่ยพิมก็ถึงเตือนไงว่าก่อนหน้านี้การงานที่หนักแน่นเหลือเกินเนี่ยทำให้เพื่อนเองอาจจะรู้สึกถึงเรื่องสุขภาพที่ต้องดูแลนิดนึงนะบางทีช่วงก่อนๆปีก่อนๆนะฉันดูแข็งแรงเนาะฝนตกฉันไม่เป็นไรเลยแต่พอมาช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาปีนี้ทำไม ฝนลงเม็ดแปะๆเนี่ยฉันเริ่มแล้วเริ่มที่จะเป็นภูมิแพ้เริ่มเป็นหวัดเริ่มรู้สึกตัวเองมีในเรื่องสุขภาพที่อ่อนแอและอ่อนไหวขึ้น พิมพ์ต้องบอกว่าต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะเพื่อนนะเป็นห่วงนะจ๊ะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่9พฤศจิกายนเลยเพื่อนตนนะดาวพระเกตค่ะเพื่อนเดินเข้ามาทับนี่เลยเรือนปัตตนิแล้วเล็งลัคนาโอ้โหคนโสดได้เฮมากตอนนี้บอกเลยคนโสดมีเสน่ห์เพราะว่าดาวพระเกตที่เล็งลัคนาเกตเนี่ยนะในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงภาพซ้อน หมายถึงอะไรซ้อนๆก็ได้เพราะฉะนั้นพอไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคุณเองอ่ะจากคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือก พูดแล้วก็อิจฉาเพื่อนเหลือเกินนะจ๊ะตอนนี้นะบอกเลยว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนอาจารย์ก็พูดดีก็ได้แหมทำท่าทางก็เราอิจฉาเพื่อนไงเราจะบอกเพื่อนว่าตอนนี้เพื่อนดวงดีขึ้นแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องเงินสำหรับเรื่องคู่เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแต่แน่นอนค่ะในยาพิเศษก็คือเราต้องดูด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีใครไหมถ้าเขามีแล้วไม่เอานะมีแล้วโนเพราะเราจะไม่ผิดศีลธรรมเด็ดขาดเลยพระหัตถ์มาดีเด่นกับเราอยู่ในเรือนการงานพระหัตถ์มาช่วยเราให้เรามีหน้าที่การงานที่สูงส่งโอ้โหวันนี้แล้วถ้าเกิดฉันมีปัญหากับศีลธรรมแล้วก็พระหัตถ์ไม่ช่วยฉันทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเขามีคู่อยู่แล้วเข้ามาคุยเราให้เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าเขาไม่มีคู่เข้ามาคุยเราคุยกันได้แล้วคุยกันต่อไปศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่มีปัญหาใดๆเนาะอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่ในเวลานี้ดาวพระเกตเล็งลัคนาพิมพ์ต้องบอกว่าบางทีคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ยแต่ก็มีคนเข้ามา เขาเรียกว่าชื่นชอบคุณอันนี้คุณก็ต้องหลบหลีกเลี่ยงให้ดีนะคะระวังดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะตรงนี้ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วปิดจบปิดจ็อบไปเลยค่ะแต่ความมีเสน่ห์นั้นเนี่ยสามารถใช้ได้กับเรื่อง connection การติดต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเองเวลาจะคุยเวลาจะพูดเวลาจะติดต่อจะดิวอะไรกับใครคุณจะได้รับสิทธิพิเศษจากคนรอบข้างเหมือนแบบเมื่อก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะไหว้วานให้แผนกนี้ทำเอกสารให้หน่อยก็บ่ายเบี่ยงดูเหมือนล่าช้าไปหมดตอนนี้แล้วก็คุณลองไปไหว้วานใหม่สิแหมมันดูเร็วเร็วเหลือเกินดูแบบรีบทำให้ด่วนจีเลยเหมือนตอนนี้เราเองมีศักยภาพมีเสน่ห์ในทุกๆเรื่องทำให้คนเกรงใจคุณมากขึ้นทำให้คนรู้สึกว่าอยากทำให้คุณมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้เลยที่พระเกศมะเร็งลัคนาถือว่าเป็นตัวช่วยเลยนะ นะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17พฤศจิกายนเลยนะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินลาภะกระดุมพระเงินอีกแล้วเห็นไหมอะไรพระพระนี่คือดีหมดลาภะเนี่ยคือความโชคดีเข้าไปอยู่ในบ้านการเงินแล้วการเงินเจ้าบ้านเขาก็เป็นเกษตรด้วยจริงๆเดือนนี้เนี่ยนะประตูแห่งการเงินเนี่ยเปิดอาซ่าเลยเพราะนั้นตัวคุณต้องรู้เลยว่าเฮ้ยเดือนนี้เป็นเดือนการเงินที่ดีมากวางแผนมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเลยดีกว่าฉันจะทำอะไรจะลงอะไรเงินต่อเงินหรืออะไรยังไงแต่ต้องรู้จริงนะต้องศึกษาจริงนะจะเอาไปพร่ำเพรื่อไม่ได้ จังหวะเนี้ยเด่นเรื่องการเงินวันที่เท่าไหร่17พฤศจิกามีโชคลาภด้วยเพื่อนหวังสิ่งใดเพื่อนได้สิ่งนั้นเลยหวังอะไรหวังที่จะขายที่ขายทางให้ได้เพื่อจะเอามาปิดหนี้ปิดสินแล้วเหลือเอาไปตั้งหลักตั้งตัวหวังในการขายบ้านได้หวังในการที่เราจะอยากมีเงินก้อนเข้ามาในชีวิตหวังที่เราอยากจะปรับปรุงซ่อมแซมสร้างบ้านจะเอาเงินจากไหนในเวลาเนี้ยเพื่อนสามารถหาได้หมดเลยเพื่อนตุลนะเพราะว่าในเวลานี้การเงินของเพื่อนได้เปิดแล้วให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่าจงทำในสิ่งที่เพื่อนคิดไว้แล้วเพื่อนจะได้รับความสำเร็จกล้าทำ ทุกอย่างในเวลานี้ก็กล้าให้เพื่อนสำเร็จเหมือนกันนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่28พฤศจิกายนเลยค่ะเพื่อนดาวพระศุกร์ค่ะเดินเข้ามาอยู่ในบ้านแห่งการเงินแล้วได้ตำแหน่งประด้วยในที่นี้เนี่ยนะดาวพระศุกร์มาอยู่รวมกับดาวพระอังคารคู่เนี้ยเขาเป็นคู่ช่วยเหลือเหมือนจังหวะก็คือการลงทุนก็ได้3กับ6เนี่ยทำ50ได้100คือมันเหมือนการทำอะไรที่ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจและมาอยู่ในบ้านแห่งการเงินมาอยู่รวมกับดาวลาภะตอนนี้พิมพ์ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้คือโอกาสสำหรับตัวคุณเองจะต้องลงมือริเริ่มที่จะทำและคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขรวมถึงการเจรจาการทำอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกับเรื่องการเงินให้ได้ในช่วงเดือน11เดือนพฤศจิกายนนี้เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เพื่อนมีจุดยืนที่ดีแล้วก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ตอนนี้มันเป็นแบบนี้เลยเรื่องสุดท้ายก็คือนี่เลยตอนนี้เหลือดาวพระพุธอยู่ดวงเดียวเนี่ยนะ จังหวะพระพุธเนี่ยเขาเป็นดาวศุภะแล้ววินาศเนี่ยเข้าทับลัคนาเนี่ยพิมขอเตือนเรื่องสุขภาพของคนตุล ว่าสุขภาพของตุลเนี่ยนะในช่วงก่อนๆคุณอาจจะหักโหมงานมาหนักมีจังหวะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับกระส่ายกระสับอะไรของเขาก็ว่าไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกให้เพื่อนดูแลสุขภาพ check up follow up หน่อยปลายปีและเราเป็นอะไรยังไงอะไรดีอะไรเสียอะไรยังไงว่ากันไปคือทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะร้ายหรอกนะแต่ว่าในเวลานี้เหมือนคุณนะอาจจะดูอ่อนแอและอ่อนไหวลงกับเรื่องสุขภาพตัวเองอย่างคนที่ไม่เคยแพ้อะไรเลยอยู่ดีๆก็มาเป็นภูมิแพ้ อย่างคนที่ไม่เคยเป็นอะไรเลยอยู่ดีนิดหน่อยก็เป็นในช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอะไรดีเสริมภูมิต้านทานให้ตัวเราได้จัดหามาค่ะดวงแห่งการเงินของคุณกำลังจะเปิดแล้วอย่าให้โชคลาภต้องเสียหายเพราะว่าเราหาเงินมาเพื่อที่เราจะหาความสุขให้ตัวเองไม่ใช่หาเงินมารักษาตัวเด้อเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณต้องพยายามหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองเพื่อความสุขของตัวคุณแล้วรักษาสุขภาพให้มีความสุขยั่งยืนตลอดไปอันนี้คือสิ่งที่แนะนำ เรื่องการงานไม่ค่อยน่าห่วงอ่ะเพื่อนเพราะว่าดาวพฤหัสที่อยู่เนี่ยเขาช่วยเพื่อนอยู่แล้วคนที่อยากหางานใหม่หาได้เลยนะปีหน้าดาวพระเสาร์ยกขึ้นแล้วพฤหัสก็เดินเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ถ้าใครอยากจะหางานใหม่แล้วก็ลงมือริเริ่มได้เลยคุณจะได้รับงานที่ดีและก้าวหน้าแน่นอนลัคนาราศีตุลเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่พิมพ์ต้องบอกว่าปัญหาทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายแล้วตัวคุณเองจะมีความสำเร็จที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความพยายามในอดีตส่งผลให้ปัจจุบันคุณมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตจะตามมาในอีกไม่ช้าอันนี้คือความสำเร็จในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะแล้วปีหน้า 2569 ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพิมพ์เลยนำเสนอหนังสือเข็มทิศดวงชะตาเล่มนี้เลย 2569 ใครสนใจติดต่อมาได้เลยทางไลน์นี้เลยพิมพ์จะตอบเองแล้วนัดดูดวงกันฟรีด้วยนะเพราะฉะนั้นนัดเวลาดูดวงกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากเลยแล้วพบกันใหม่ในเดือนธันวาคมแล้วก็อย่าลืมนะปีนี้มีคลิปพิเศษนะคะสำหรับปี 2569 มาไวกว่ากำหนดด้วยแหละนะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ